โอเคค่ะ ค่ะพี่ของขาพูดถึงหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ ที่แบบมันต้องระห่ำ
ก็คือมันเต็มที่นะครับเป็นหนังที่เต็มที่แล้วทาง Netflix ทาง ผมและทีมงาน production นักแสดงทุกท่านมันก็เป็นงานที่ร่วมมือกันและ พูดตรงก็เป็นงานที่ทำยากเพราะว่ามันระห่ำมัน เราใช้คำว่ามันเป็นหนังที่ต้องควรจะกระตุ้นอะดรีนาลีนคนดูให้ได้ตลอดเวลาจนตั้งแต่ต้นจนจบเพราะฉะนั้นมันก็เต็มไปด้วยฉากที่ เดี๋ยวคงได้รับชมกันในหนังนะครับว่ามันไม่มีซีนไหนที่มันถูกทำแล้วมันง่ายเลยแต่ว่ามันผ่านไปได้ด้วยนี่แหละครับว่ามัน ใจล้วนๆ
ครั้งนี้ค่ะพี่เวียค่ะตัวละครวันชัยก็จะได้เห็นอีกมุมของเขาที่โห
ครับผม ครับ
ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน
ครับก็สนุกครับ ก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยได้ทำหลายอย่างนะพี่ ได้วิ่งเยอะมากอ่ะ <laughs> แล้วก็ได้ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ เราโชคดีที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมนักแสดงและก็ทีมงานเพราะว่า production เขาจัดเต็มมากทุกวันที่เราไปเราก็จะได้เห็น production แบบ โอ้พี่เอามาจากไหนเนี่ยพี่ไปหามาจากไหนเนี่ยพี่ทำขึ้นเองเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า พอเราได้อยู่ใน production ที่มันพร้อมมาก 100% พวกเราก็คงมีหน้าที่ที่ต้องทำการบ้านมาให้ 100% นะพี่นะ
ใช่
แบบว่าต้องช้ำมาแล้วอ่ะ <laughs> ต้องแบบ
เตรียมมาช้ำ
อะไรอย่างเงี้ยคือเตรียมมาแบบ สนุกครับ ต้องบอกว่าเต็มรูปแบบเลยคือผมอาจจะไม่ได้ไปบู๊เตะต่อยอะไรเขามากแต่ผมมันบู๊ด้วยใจครับ เอาง่ายแล้ว บู๊ด้วยใจใจล้วนๆไม่ยอมแพ้อย่างนี้เลยกันเราต้องไม่ยอมแพ้นะ
แต่ฉากขับรถต้องดู
ต้องดูครับ
พลังคุณค่ะแล้วก็พี่หนูค่ะกับการร่วมงานครั้งแรกของก็เจอ งานหินเลย
ก็ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่เคยทำมาทั้งชีวิตแล้วก็เชื่อได้ว่า คนทุกคนอยากอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้แหละที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ว่าฉันได้อยู่ใน บรรยากาศแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ตื่นเต้นแบบนี้ หรือมีความระห่ำแบบนี้ ก็ต้องกลับไปใช้คำพูดแรกที่ผมเคยพูดเมื่อการสัมภาษณ์นานแล้วว่า ขนาดเนี้ยให้เล่นฟรีก็เล่นครับ
นี่
คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆทุกวันที่เราตื่นมาเราอยากไปกองถ่ายเราอยากรู้ว่าเราจะเจอกับอะไรอีกบ้าง
ครับ
พออยู่ไปสักพักใหญ่ๆเราก็จะเริ่มบอกว่า ตายเหอะไม่น่าจะรอดแล้วล่ะโดนขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอพี่โอม มันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย แต่ตอนแรกมันแบบมันอย่างนั้นจริงๆนะครับเคยขับรถไปแล้วแบบเฮ้ยอย่าผ่านตรงนี้นะสงสัยมีประท้วงว่ะ มีควันแล้วอะตรงนี้อย่าไปนะรถเดี๋ยวรถติดนั่นแหละกองเรา อ่า
แสดงว่าเจอเรื่องเซอร์ไพรส์จากพี่ของตลอดเลย
มาก เข้าไปแล้วเราเห็น คน500คนอยู่ในกองถ่าย มันยิ่งใหญ่มาก มันส่งเสริมให้การแสดงดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
บรรยากาศช่วย
เป็นความสดใสในเรื่องแหละเรา
เป็นความสดใส
ใส่ไหมคะ
สาย ได้ดู
ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งใน
ที่อยู่ ดู
production นี้ค่ะก็ดีใจมากๆอย่างแรก
โอ้ยต้องดูลงใหญ่ด้วย
เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการผจญภัยขั้นสุดเหมือนกันในชีวิตครั้งนี้ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะก็สิ่งนี้ถ้าเกิดขึ้นได้ก็พี่ผมก็ขอบคุณมาก
ครับ
สนุกค่ะเป็นการทำงานที่สนุกมากสนุกมากในหลายความหมายเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคิดว่าน่าจะถูกใจแล้วก็สนุกกับมัน
แสดงว่าทุกวันตื่นเต้นทุกวันค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากว่าวันนี้จะเจอกับอะไร เพราะว่าเหมือนที่พี่ดูบอกเลย เพราะว่าเราแบบเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าวันหนึ่งเราจะเจออะไรบ้างกับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่โดยรวมคือมันสนุกนะคะเพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บแล้วเรารู้สึกจริง production ทุกอย่าง set location มันแบบมันส่งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกเราในฐานะที่เป็นนักแสดงค่อนข้างทำงานง่ายนะคะเพราะมันแบบมันเชื่อได้ง่ายๆเลยว่าการถ่ายทำก็ต้องให้เครดิตกับทีม
แต่ที่พี่ผมค่ะการถ่ายทำแบบใหม่ๆแปลกๆแปลก
ครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเนื่องจากมันเป็น production ที่สเกลใหญ่และก็ซับซ้อน และเราก็เลือกที่เราจะทำอะไรที่มันยากขึ้นที่มันท้าทายขึ้นท้าทายทุกฝ่ายมันไม่เกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่ได้ใจของนักแสดงขนาดนี้ทีมงานที่มันลุยขนาดนี้แต่ทั้งหมดเนี่ยนะยืนยันว่ามันถูกทำบนความ safe ที่สุดปลอดภัยที่สุดและเราก็เอามันออกมาได้เชื่อว่า จะชอบกันเชื่อว่าจะชอบกันก็ฝากด้วย
สุดท้ายค่ะพี่เป็นตัวแทนค่ะ
ได้ครับ Bangkok Breaking นะครับฝ่านรกเมืองเทวดา 26 กันยายนนะครับ กว่า 190 ประเทศ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นเต็มรูปแบบเรื่องแรกของ Netflix ประเทศไทยนะครับผมที่
ครับ
Netflix เท่านั้นนะจ๊ะ ห้ามพลาดครับ มันแน่นอน มันเทิงแน่นอน
มาเจอแน่นอนครับ
ไม่ตกท้องช้างแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตกล้องกลางนะคะ
ไม่ตกอะไรตก
ตกน้องยีราฟตกน้องฮิปโปตอนนี้ได้ฮิปโป